นะโยมนะ
แล้วน้องมินล่ะคะ
อะไรน้องมิน
น้องมินล่ะคะ
อันนี้น้องมินเดี๋ยวพนมมือเฉยน้องมิน
ไม่มาเลยโยมเลยทำวัดเช้าเลยเช้า ทำวัดเช้า
ยาวไป
ขออนุญาตครับพระธาตุอยู่ตรงไหนครับ
พระธาตุอยู่ด้านหลังนะ มามาที่นี่ก่อนมากราบพระประธานกราบพระประธาน มาถวายสังฆทานถวายสังฆทานเสร็จ แล้วไปกราบไหว้พระธาตุ ที่จะพาไปนะโยมนะออกทางนี้เลยวนเลย ให้ดู มันมันจะเป็นวงกลมนะโยมนะ วงกลม
โอเค
คำถวายนะ
พร้อมกัน
ตามจบพร้อมกันนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยังภันเต สังฆา สังฆทานานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย สังฆทานกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
สังฆทานกับ
ทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ขออนุโมทนาบุญโยมนะ เอวังมุตตุดิเหลือจะในวันนี้ก็เป็นวันดีนายชัยผลวิภา และนางสาวสมพร
ลาโภ
หา
ลาโภ
ลาโพและนาย เอกบัณฑิตวิภาและเด็กชาย ปรเมศวิภา ร่วมทำบุญ ถวายสังฆทานผ้าไตรตามหาเจ้ากรรมนายเวรขอเจ้ากรรมนายเวรมารับส่วนบุญส่วนกุศล และนาย อุ
อนุวัฒน์
อนุวัฒน์จัน ลอย พร้อมด้วยครอบครัวและมาทำบุญผ้าไตรสังฆทานตามหาเจ้ากรรมนายเวรขอเจ้ากรรมนายเวรมารับส่วนบุญส่วนกุศลนี้ คนที่ทำบุญถวายสังฆทานผ้าไตรไปหาขอมีโชคมีลาภคิดสิ่งใดกองมาปรารถนาคิดเงินขอได้เงินคิดทองขอได้ทองมีแต่ความสุขความเจริญอายุมั่นยืนยาวเดินทางกลับขอให้กลับด้วยสวัสดิภาพปลอดภัยทุกเส้นทาง ยะถาวริวหาปุรปริติสังฆลังวะเมวะอิโตหินังเปตนังกปติอิสิตังเมตังตุหังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปเรตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามนิโสติระโสยถาสัพพิติโยยวะสตุสัพพะโลโกวินาสตุมเตภวันวันตลายโยสุขีริกายิโกภวาภิวาอนาสีริสนิจังพุทธาปจายโนจตารโลธรรมาวันทันติอายุโนสุขังพลัง ยันโตโหติยาโมมุเลสกยานังนาคิวะเอวังตวังวิสโยโหหิสยังมังคะเล ให้อยู่นะ เดินทางปลอดภัยนะ ให้อยู่ มงคล แต่งแต่งนะ เทไม่ได้
ทางนี้
น่าอิ่มบุญนะนะลุงพลนะ
ครับ ครับ มาถึงแพร่ก็เลยพักอยู่ก่อน แล้วก็จะมุ่งหน้าไปพิษณุโลกก่อน
เราไปทางเชียงใหม่
นี่นะคะ
เออกลิ่นอะไรวะกลิ่นมัน มันอาบเพราะมันคืน
นี่นะคะ วัด พระธาตุ ช่อแฮ ภายในวัดโห
กอง ถ้าเป็นภาษาถ้าเป็นภาษาเหนือกองบูชา
สวัสดีค่ะอยู่ช่องอนุวัฒน์สุนี Channel นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดช่อแฮ
ให้ ให้ให้ลุงพลไป
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมสื่อออนไลน์
ผู้ชายเข้าข้างในได้
ที่สองนะครับที่วัดพระธาตุช่อแฮ
ไหนก็มานะลุงพลนะ
ครับ
สวัสดีคุณผู้ชมที่รับชมอนุวัฒน์ Channel
ฮะถ้ามันไม่ทีหยอดสี่สิบนะ
ค่ะ
หยอดสี่สิบนะ
สแกนนะ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ